เกตนะเวลาวิ่งเวลาเลี้ยงเนี่ยบอลมันจะมันหนืดๆแล้วก็จะมีน้ำด้วยอ้าวโหให้มาสวยมากสุภชัยเอานี่ครับนี่ครับโดนแล้วแม่เลี้ยงได้ตรงไหนที่ติดน้ำแอ่งเนี่ยก็คงจะต้อง
อื้อหือ
เดี๋ยวคงจะต้องเลี่ยงๆไอ้แอ่งกันหน่อยครับอ่าครับต้องยกเลยครับแล้วยกดีด้วยครับหลุดมาทางขวาหักเข้ากลางแปรลูกหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห จังหวะของสุพนัทครับเปิดได้สุภชัยวิ่งมา tap in เข้าไปครับขึ้นนำแล้วหนึ่งศูนย์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนาทีที่สิบครับ
อือหือนะครับหยุดในการทำประตูไม่ได้มาจังหวะจ่ายบอลถือว่าทำได้ดีครับรัตนกรใหม่คำนี้ครับยกบอลมาแล้วสุพนัทเหมือนตาวิ่ง speed มาครับตรงนี้แล้วตัดเข้าไปตรงกลางครับโอ้โหไม่มีใครตามประกบสุภชัยใจเด็ดเลยครับมาไม่ทันครับแปง่ายๆเข้าไปครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่สิบครับบุรีรัมย์เจ้าถิ่นขึ้นนำพีทีประจวบครับจากสุภชัยใจเด็ดครับ
ทางสุพนัทนี่พื้นที่ที่เขาหลุดไปนี่ตรงนั้นนี่โชคดีด้วยนะครับ บอลที่คาสตาเยดาคาสตาเยดาเปิดบอลเอาเลยครับสุภชัยไม่ถึงครับติดน้ำแล้วจิ๊บธีราทรเลือกจริงเลยครับลูกนี้กะถึงนิดนึงเปิดเข้าไปครับแต่ว่าติดหัวณัฐพลนฤบดินทร์หยอดเสาสองได้โขกแล้วเรียบร้อยดีครับแต่ต้องดูว่าล้ำหรือเปล่า ล้ำหน้าครับแม่ท่าดีใจยังไม่มาครับจะกำลังจะออกท่าอยู่แล้วครับสุภชัย
โอ้โหเกือบทำประตูที่สองในเกมนี้ครับสุภชัยใจเด็ดเดี๋ยวต้องดูว่าบอล นี่ครับอ๋อนี่ชัดเจนเลย
โอ้โห